วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ สสวทสร้างเสริม กลับมาพบกับวิทยาสัประยุทธ์ในการนำเสนอผลงานต่อหน้าคณะกรรมการกันต่อครับกับโจทย์สุดท้าทายของเราในวันนี้กลองดังพลังแม่เหล็กโดยน้องๆจะต้องสร้างกลไกจากแม่เหล็กในการตีกลองให้ได้10 ครั้งโดยจะต้องห่างกันครั้งละ3 วินาทีขึ้นไปและเสียงกลองจะต้องดังเกินกว่า90 เดซิเบลนั่นเอง และคณะกรรมการของเราในวันนี้ก็ได้แก่ ดร.วรวรงค์ รักเรืองเดช บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรเชษฐ์ ลิ้มกำเนิด บัณฑิตในโครงการพสวท ของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์กาญจนาอานันต์นิต วิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านแม่เหล็ก ร่วมด้วยคุณหงแก้วมณีนักแสดงมากความสามารถ เดี๋ยวเราลงมาฟังแนวความคิดเจ๋งๆและลีลาในการนำเสนอของแกลงวิทยาสถาวรกันก่อนเลยครับ
อ้าว เอามาละโวยมาละวามาแต่ของเขาของเราก็มาตะละลา พวกเราเด็กแกงมาแข่งตีกลองมาเป็นพวกพ้องตีกลองให้ดังตะละลา พวกเราเด็กแกงตั้งใจสัปยุทธ์พวกเราเป็นยุครุ่นมุ่งพัฒนาตะละลา แม่เหล็กของเราถ้าใช้ให้ดีประโยชน์มากมีเหลือที่ราคาตะละลา ขอเชิญทุกท่านมาฟังเสียงกลองเป็นเสียงที่ต้องตะลึงตะลึงตะละลา
แหมสามสาวจากแกลงนี่เริ่มมาก็มีอะไรที่น่าสนใจเช่นเคยเลยครับคราวนี้ก็มาถึงแนวความคิดของพวกเขากันบ้าง
สำหรับกลไกในการทำงานนะคะ เมื่อเราปล่อยให้ระบบทำงาน ยางในที่ถูกพันอยู่นั้นก็จะคลายตัวทำให้วงล้อวงที่ 1 นั้นเกิดการหมุนขึ้นค่ะ เมื่อวงล้อวงที่ 1 นั้นหมุนก็จะส่งผลให้วงล้อวงที่ 2 นั้นหมุนตามไปด้วย เพราะระหว่างวงล้อวงที่ 1 กับวงล้อวงที่ 2 นั้น จะมีเชือกที่เป็นตัวเชื่อมระบบอยู่ค่ะ ในส่วนของวงล้อวงที่ 2 นี้นะคะ ก็จะมีแขนที่ยึดติดกับวงล้ออยู่ ซึ่งแขนนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการดึงไม้กลองให้ออกห่างจากหน้ากลอง ซึ่งเมื่อวงล้อวงที่ 2 หมุนไปณจุดจุดหนึ่งแขนไม่สามารถรั้งไม้กลองไว้ได้ ก็จะทำให้กลองเนี่ยตีเข้าไปยังหน้ากลองทำให้เกิดเสียงดังตุ้มขึ้นมาค่ะ
ตุ้มเลยนะโอ้เสียงดังเสียงดัง
ค่ะเสียงดังมากค่ะ วงล้อวงที่ 2 นี้นะคะ เมื่อหมุนครบ 1 รอบก็จะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยสามารถตีกลองได้ 1 ครั้ง เมื่อเราปล่อยให้กลไกดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้วงล้อวงที่ 2 ของเราเนี่ยค่ะหมุนครบ 10 รอบก็ทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยตีกลองได้ 10 ทีค่ะ
ค่ะสำหรับการนำแม่เหล็กนะคะมาใช้ในกลไกของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีติดแม่เหล็กไว้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งค่ะ ซึ่งในตำแหน่งแรกเนี่ยเราจะติดแม่เหล็กไว้กับข้างๆกอง แล้วก็ติดไว้กับโคนของไม้ตีกลองค่ะตำแหน่งที่2นะคะเราจะติดไว้ใกล้ๆกับจุดหมุนของไม้กลอง ซึ่งในตำแหน่งที่ 1 และที่2เนี่ยเราจะใช้แม่เหล็กขั้วเดียวกันเพื่อให้เกิดการผลักกันเป็นการเสริมแรงในการดีดของไม้กลองให้ดีดไปที่หน้ากลองค่ะ ซึ่งการตีน่าจะเกิดจากตำแหน่งที่ 3 ก็คือเราจะนำแม่เหล็กนะคะไปติดกับส่วนแขนที่ติดกับวงล้อส่วนที่ 2 ไปดึงกับแผ่นเหล็กที่ติดไว้กับปลายของไม้นะคะ จะเป็นการดึงไม้กลองออกจากหน้ากลองค่ะ และสุดท้ายนะคะตำแหน่งที่ 4 เราก็จะนำแม่เหล็กนะคะ ติดกับวงล้อส่วนที่ 2 ค่ะ แล้วก็ติดกับด้านนอกของวงล้อ เมื่อวงล้อหมุนนะคะ แม่เหล็กก็จะทำการผลักกันเป็นการ หน่วงเวลาให้กับกลไกของเราค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เราจะต้องตีกลองในแต่ละครั้งเนี่ยให้ห่างกัน 3 วินาที ในการหน่วงเวลาเราจะเลือกใช้วงล้อ 2 วง วงล้อ 2 ตัวนี้นะคะ จะมีความถี่หรือจะมีการหมุนในแต่ละรอบเนี่ยไม่เท่ากัน คือจะมีความสัมพันธ์ดังนี้ค่ะ คือวงล้อวงที่ 1 จะหมุนได้ 3 รอบในเวลา 3 วินาที เมื่อวงล้อวงที่ 1 หมุนได้ 3 รอบ วงล้อวงที่ 2 ก็จะหมุนได้ 1 รอบ ดังนั้นการที่หมุนวงได้ 1 รอบของวงล้อวงที่2เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ตีกลองได้ 1 ครั้ง ดังนั้นก็หมายความว่าตีกลอง 1 ครั้งเนี่ยก็จะใช้เวลา 3 วินาทีค่ะ ในการที่เราจะดึงไม้กลองออกจากตรงหน้ากลองเนี่ยนะคะ เราจะต้องใช้แรงที่เยอะแล้วก็ต่อเนื่อง ดังนั้นเราจึงเลือกที่จะเอามวลถ่วงน้ำหนักเนี่ยไปไว้ที่วงล้อวงที่ 1 เพื่อที่จะให้มีมวลมากๆเนี่ยจะทำให้โมเมนต์ความเฉื่อยเกิดขึ้นมา 3 4 แม่เหล็กมีพลังตีกลองดังกังวานไกล พอได้ยินคราใด จิตใจก็คืนเพลง แม่เหล็กนั้นสามารถพลังเก่งกาจตีกลองเอง โดดเด่นเป็นเสียงเพลง จังหวะบรรเลงแสนสุขเฮฮาเฮ่เฮ่แม่เหล็กประโยชน์เหลือหลาย หากใช้นั้นสุดล้ำค่า ผลิตกระแสไฟฟ้าลองหันกลับมาให้ความสำคัญสำคัญสำคัญเฮ้และนี่ก็คือความภาคภูมิใจสูงสุดจากพวกเราโรงเรียนแกลงวิทยาสาวรขอบคุณค่ะ
โอ้โหจบการนำเสนอไปอย่างมั่นใจ และสามารถอธิบายได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทีมราชสีมาวิทยาลัยจะมีข้อสงสัยอะไรบ้าง
ถามก่อนว่าที่เข้าใจนี่ถูกหรือเปล่าครับคือเข้าใจว่าคือตอนแรกพันยางไว้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยให้ยางมันหมุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอยางหมุนแล้วก็ไงต่อครับ
วงล้อมันหมุน มันก็จะเก็บเชือกจากวงล้อสอง
เก็บเชือก
เก็บเชือกแล้ววงล้อหนึ่งก็ทำการเก็บเชือกมาวงล้อสองก็หมุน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  แล้วเวลามันหมุนเนี่ยมันก็จะไปทำให้ไม้กลองแบบไปดูดแล้วก็ตีไปดูดแล้วตีไปดูดแล้วตีหลายๆรอบไป
ยางในอะที่แบบว่าหมุนเป็นเกลียวอะค่ะ เวลาที่ปล่อยอะมันจะเสถียรได้จริงๆเหรอหมายถึงว่าเท่ากันทุกๆ ครั้งจริงๆเหรอ
เออเนาะ
ความเร็วตอนแรกอาจจะแบบเร็วหน่อย แต่นี้เราทำหน้าที่คือว่าเราเอามวลมาถ่วงทำให้การหมุนเนี่ยเกิดความสม่ำเสมอ เพราะในการตีกลองแต่ละครั้งอ่ะก็ขอแค่มากพอในแรงการตีก็พอในการตีก็พอในแต่ละครั้งอะค่ะ ทีนี้เราก็จะมีแม่เหล็กตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมในการทำให้กลองเนี่ยมีการแขนเนี่ยในการดึงไม้กลองอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
คือว่าจากโจทย์นะคะ มันก็จะให้ตีกลองเนี่ยอย่างน้อยต้องห่างกัน 3 วิใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาตีเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่อาจจะแบบเกิน 3 วิเป็น 4 วิหรือว่าเป็นแบบ 5 วิ
ไม่สนใจ
ค่ะ ก็คือให้มันแบบเกิน 3 ไว้
คือรอบแรกขอให้3ไว้ก่อน
ค่ะ
รอบหลังๆจะกี่เท่าไหร่ มันจะช้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็คือเห็นตัวแม่เหล็กที่น้องๆใช้กันเมื่อสักครู่นี้นะคะ น้องคำนวณกันยังไงว่าต้องใช้ความแรงขนาดเท่าไหร่หรือว่าไซส์เท่าไหร่หรือว่าใช้แม่เหล็กประเภทเกรดประเภทไหนเนี่ยเลือกด้วยวิธีการยังไงบ้างอะคะ
ค่ะที่เราเลือกใช้นะคะจะเป็นการเลือกใช้แม่เหล็กถาวรค่ะ เราอ่ะ จะดูว่าแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราอ่ะสังเกตจากการทดลองของเราค่ะ
คือสุดท้ายเอามาใช้งานให้ได้ถูกไหม
ค่ะ
มันเป็นยังไงฮะ จริง ๆ แล้วต้องลึกซึ้งอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
คือจริงๆถ้าอย่างเงี้ยคือต้องศึกษาเข้าไปลึกนิดนึงอะนะคะว่าแม่เหล็กของที่มันมีเนี่ยน้องใช้แม่เหล็กถาวรน่ะก็คือตามโจทย์นะคะแต่ว่าคำว่าแม่เหล็กถาวรเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นประเภทอีกว่าจะเป็นนีโอไดเมียมเป็นเฟอร์ไรต์เป็น Alnico เป็นซามาเรียม หรือว่าเป็นพวก magnetic sheet นะคะซึ่งพวกเนี้ย สิ่งที่นำไปใช้งานเนี่ยจะแตกต่างกัน ความแรงก็จะต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่นนีโอไดเมียมกับ ferrite magnet เนี่ยความแรงต่างกันประมาณ 3-4 เท่านะคะ ซึ่งจะมีผลกับการที่น้องจะมาทำให้กลองน้องเสียงดังหรือเสียงเบา นะคะ
แหมและนี่ก็คือข้อยืนยันครับว่าการเลือกใช้แม่เหล็กแต่ละชนิด น่าจะส่งผลต่อกลไกอย่างมากเลยทีเดียว คราวนี้เรามาฟังการนำเสนอของทีมราชสีมาวิทยาลัยกันบ้างครับ
เป่าปี่ตีคลองย่ำกลองศึกรบน้อมนบกรรมการลูกหลานย่าโมขอโชว์ลวดลายตีกลอง
มาแข่งวันนี้สร้างมิตรไมตรีเพื่อหวังประลองให้เสียงกลองดัง
พลังแม่เหล็ก
กองหนึ่งกองดังพลังพาแล้วสิมาสู้ตาย
เราขอไว้ลายสักที ตัวแทนแผ่นฟ้านำพาประดุจวิทยาสัประยุทธ์รายการดี รวมพลังทุกคนสามัคคีวันนี้แผ่นฟ้ามหาสมุทร ประชันกัน
แหมยังไว้ลายการเป็นแชมป์สายแผ่นฟ้าได้เป็นอย่างดีครับนี่แค่เริ่มต้นก็สร้างความน่าสนใจได้อย่างดีทีเดียว
กลไกของเราแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆตัวต้นกำลังตัวสะสมพลังแล้วก็ตัวส่งพลังเราไปดูที่ตัวต้นกำลังกันก่อนเลยครับตัวต้นกำลังนี้เราได้แนวคิดมาจากตัวนาฬิกาลูกตุ้มครับนาฬิกาลูกตุ้มจะสังเกตนะครับว่าลูกตุ้มของมันจะแกว่งกลับไปกลับมาโดยการแกว่งของลูกตุ้มเนี่ยมันจะมีพลังงานมาจากการไขลานแต่ในที่นี้เราใช้เป็นแม่เหล็กในการผลักให้ลูกตุ้มนั้นสามารถเคลื่อนที่กลับไปกลับมาได้
ก่อนอื่นเลยเราก็จะติดตัวแม่เหล็กที่บริเวณค้อนนะคะ แล้วก็จะมีแม่เหล็กขั้วเดียวกันค่ะติดอยู่ตรงที่แผ่นอลูมิเนียมค่ะพอตัวลูกตุ้มเนี่ยเริ่มเคลื่อนที่มาด้านซ้ายมือนะคะ ตัวอลูมิเนียมก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาค่ะแม่เหล็กที่ขั้วเดียวกันก็จะดันผลักกันให้ตัวลูกตุ้มเนี่ยแกว่งกลับไปได้ค่ะ
ถ้านึกง่ายๆก็เหมือนกับการเล่นชิงช้าครับคือถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราแกว่งชิงช้าไปเราเล่นไปมันก็จะหยุดใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีแรงส่งไปแต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนสองคน เรานั่งเพื่อนช่วยเราดันชิงช้าไปเราก็จะเล่นไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ที่นี้เพื่อนของเรานั่นก็คือแม่เหล็กนั่นเองแม่เหล็กมันจะลงมาสับปุ๊บเราก็ทำให้เหมือนกับเพื่อนเราดันไปให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้ตลอดแต่การสับลงมาของมันเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะที่ถูกต้องด้วยครับซึ่งการสับมาลงมาก็จะมีกลไกทางด้านบน
ก็คือว่าเมื่อตัวค้อนของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปแม่เหล็กซึ่งขั้วเดียวกันกับตรงคานทำให้แผ่นอลูมิเนียมที่ผูกเชือกไว้ตรงปลายคานเนี่ย เลื่อนลงมาสับเกิดการดันกันแล้วก็ผลักกันออกไปได้
ก็จะทำให้ลูกตุ้มของเราสามารถแกว่งไปแกว่งมาได้ในระยะเวลาหนึ่งซึ่งเมื่อเกิดการแกว่งไปแกว่งมาปุ๊บเราก็มีตัวสะสมพลังงานนั่นก็คือเฟืองรูปเขี้ยวซึ่งเราได้แนวคิดมาจากเจ้าตัวนี้เหมือนกันครับก็คือนาฬิกาลูกตุ้มแต่ในที่นี้เราไปแงะหน้าปัดมันออกมาครับก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนทิศทางครับก็คือเคลื่อนที่ซ้ายขวาซ้ายขวาทำให้เกิดการไปเคลื่อนที่เป็นวงกลม เมื่อมันเกิดการเคลื่อนที่แล้วใช่ไหมครับข้างบนเราจะตั้งเฟืองอีกอันหนึ่งครับเป็นเฟืองที่ตั้งฉากกันโดยเฟืองนี้จะติดไม้ยาวๆออกมาให้ไม้ยาวๆเนี่ยไปกดกระเดื่องครับ
มีไม้ยาวออกมาใช่ไหมคะก็จะพอเฟืองหมุนปุ๊บก็จะค่อยๆง้างตัวกระเดื่องออก
ไม้ยาวไม้ยาว
ง้างปุ๊บพอมันหมุนจนเลยระยะไม้ไปอะค่ะกระเดื่องก็จะดีดกลับ ไปตีกลองอะค่ะแล้วก็จะหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
เอาละครับถึงเวลาอันมอเหม็งมอเหม็งมอเหม็งแล้วข้อต่อไปของพวกเราจะเป็นเรื่องอะไรหัวข้ออะไรโปรดติดตามพวกเรา ราชสีมาได้ในพวกเรา โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยได้ในรายการวิทยาสัประยุทธ์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากๆครับกับทีมราชสีมาวิทยาลัยแต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะตอบข้อสงสัยได้หรือไม่
เรื่องระยะห่างของการตี ในแต่ละครั้งค่ะแบบการหน่วงเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 3 วินาทีที่ว่านั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ มีตัว
ไม่เห็นอธิบายเลย3 วินาทีอยู่ตรงไหน
คือเฟืองของเราเป็นเฟืองจิกอะค่ะพอเราแกว่งครบรอบนึงอะค่ะตัวเฟืองจิกมันจะจิกเฟืองไปได้ซี่หนึ่งอะค่ะ
ครับ
ตัวเฟืองมันจะค่อยๆหมุนไปทีละนิดทีละนิดอะค่ะไม่ตีเลยตีเลยอะค่ะ
ครับ
ไม่เร็วขนาดนั้นค่ะ
เพราะฉะนั้น 3 วินาที
คือ เกินอยู่แล้วครับ
เกินอยู่แล้วเกินอยู่แล้ว
เราใช้การหน่วงเวลาด้วยการสะสมพลังงานไปเรื่อยๆเป็นช่วงหน่วงเวลาครับ
ผมไอ้สงสัยเรื่องตรงไอ้กระเดื่องเนี่ยว่ากระเดื่องมันทำให้เกิดแรงต้านของไอ้ตัวเฟืองของเราใช่ไหมครับผมอยากจะถามว่าเครื่องมือเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าตอนเราสร้างจริงๆเนี่ยมันดันได้แรงมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นแหละ
ครับ
เราได้ลองเอามือไปผลักต้านดูไหมหรือว่า
หรือว่าเอา
เราเลือกกระเดื่องที่มันฝืดมากๆมันใช้ไม่ได้ต้องหากระเดื่องที่มันอ่อนหน่อยใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอามือไปต้านคือมันก็เราต้านได้ครับเพราะว่ามันก็ต้านมันก็ดันมือเราไม่ไป
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการปรับตัวสปริงแล้วก็ปรับตัวการติดตัวเนี่ยครับตัวน็อตตรงนี้ของกระเดื่องและทำให้กระเดื่องมันอ่อนลง
จริงๆผมเสนออย่างนี้เราไม่ต้องไปเสียสละเรามีแรงแค่ไหนใช้แรงแค่นั้นก็ได้แต่อย่าลืมว่าเรามีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับเพิ่มแรงมากมายเช่นสมมติว่าแรงเครื่องมือเราดันต้านได้แรงน้อยเนี่ยแต่เราต้องการแรงมากๆสำหรับในการตีกระเดื่องเราอาจจะทำขาของเราให้มันยาวขึ้นใช่ไหม ไอ้ขานี่ไปผลักมันก็มีพวกเรื่องโมเมนต์ต่างๆให้เราเรียนมาใช่ไหมครับเพื่อไปเพิ่มแรงที่เรามีในอุปกรณ์อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการดีดกระเดื่องกว่าแต่ละรอบเนี่ยแต่เวลานานไม่ใช่เป็นอุปสรรคของเราเราต้องการเวลานานๆอยู่
โอ้โห ถือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่เห็นภาพทีเดียวครับ ไม่รู้ว่าน้องๆนี่จะสามารถเอาไปปรับแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับ
คือจริงๆเนี่ยอย่างลักษณะของนาฬิกาลูกตุ้มที่เขาเรียกว่า grandfather clock ใช่ไหมฮะที่เป็นลูกตุ้มถ่วงไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะผมว่าน้องมีไอเดียค่อนข้างดีตรงที่ต้องการพลังงานคือน้องเข้าใจว่ามันมีการสูญเสียพลังงานอยู่ต้องมีการชดเชยพลังงานนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากแม่เหล็กเนี่ยกลับเข้ามาเป็นรูปแบบพลังงานกลเนี่ย ทำได้ไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆอาจจะต้องหาอะไรกลไกอื่นเพิ่มเติมซึ่งแนวคิดเนี่ยมันมีคนใช้อยู่แล้วนะฮะในลักษณะของนาฬิกาลูกตุ้มที่เราเห็นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนาฬิกาลูกตุ้มไม่ใช่ว่ามันจะเดินไปตลอดเวลามันต้องมีการ reset ความสูงของลูกตุ้มตัวนี้
แหมก็ได้รับคำแนะนำถึงจุดอ่อนเพื่อไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขเป็นอย่างดีเลยครับ ช่วงหน้าเรามาร่วมลุ้นไปกับการทดลองของน้องๆทั้งสองทีม พลาดไม่ได้เป็นอย่างยิ่งครับ